เครื่องนี้ลูกค้าจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ สั่งอะไรมา 43,000อ่ะ แพงนะ แพงมาก อันนี้คือเท่าที่สังเกตนะ ก็ i5 Gen 14 5060 Ti 16 กิก อันนี้ก็ i5 14 5060 Ti 16 กิกเหมือนกัน แล้วรู้ไหมเครื่องนี้เท่าไหร่
43,000 40,000
ไม่ 36,000 แรม 32 กิก M.1 เทราไบต์ แรม 32 กิก M.1 เทราไบต์
แล้วต่างกันที่
43,000 นั่นน่ะสิ ต่างกันที่สีเหรอ อันนี้สีดำเลยแพง สีขาวเลยถูก ไม่น่าใช่ สีดำต้องถูกกว่าป่ะ ไม่เกี่ยวดิ เครื่องนี้เดี๋ยวมาดูว่าทำไมมันถึงแพงกว่าปกตินะ เพราะว่าตั้งต้น i5 14 400 400F 5060 Ti 16 กิกด้วยนะ แรม 32 กิก DDR5 M.1 T ที่เราขายกันประจำก็ประมาณสัก 36,000 เหมือนเครื่องนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ 43,000 เพราะว่า i5 ที่ใช้เครื่องนี้คือ i5 Gen 14 แต่ว่าเป็นตัว 14 500 ที่มี core thread เพิ่มขึ้นมาจาก 14 400 400F ก็คือตัว 14 500 เนี่ยเขาจะมี 14 core 20 thread จากเดิม 14 400 400F มีเพียง 10 core 16 thread นะครับ ตัวนี้ได้เป็น 14 core 20 thread การ์ดจอที่บอกไปก็คือ RTX 5060 Ti เป็นตัว 16 กิกจากแบรนด์ ZOTAC Gaming ซึ่ง 5060 Ti มี 2 รุ่นมีตัว 8 กิกกับ 16 กิก อันนี้เป็นตัว 16 กิกนะครับ แรม 32 กิก KINGSTON FURY BEAST DDR5 Bus 5200 ดูแค่16คูณ2รวมกัน 2 ตัว 32 กิก Storage 1 เทราไบต์เครื่องนั้นก็1 เทราไบต์ก็จริงนะ แต่ว่าตัวนั้นเป็น1 เทราไบต์ Gen 3 Read Speed 3500 HiSemi ตัวเนี้ย1 เทราไบต์เป็นตัว Corsair MP600 Elite Gen 4 Read Speed 7000 Write 6,200 นะครับ ประกันศูนย์ 5 ปีจาก Corsair แล้วก็เป็นตัวมี sink มาให้ด้วยนะครับ Motherboard เป็น B760M-A Wi-Fi ASUS Prime DDR5 นะครับ Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้จาก ASUS นี่สิ่งที่แตกต่างหลักๆเนี่ยตัวนี้แพงขึ้นมาเยอะอยู่ เพราะว่าถ้าอย่างอันนั้นเป็นบอร์ดเริ่มต้น H610M ใช่ไหมกับ Wi-Fi ไม่ได้ Bluetooth ไม่ได้ สล็อตแรม2ช่อง สล็อต M.2 ช่องเดียว อะไรเงี้ย โอ้ ข้อแตกต่างมันค่อนข้างเยอะนะ power supply ตัวนี้ก็เป็น 700 วัตต์ 80 พัท XigmaTech ประกันศูนย์ 5 ปี แล้วก็มี heatsink นะครับ ตัวนี้แกะให้ดู แกะให้เลยแล้วกันนะ ลูกค้าไปไงก็แกะอยู่แล้ว นี่ สวยมากนะครับ จากแบรนด์ Jonsbo นะครับ ตัวนี้เป็น Jonsbo CR 1000 Max ARGB Black นะครับ มี 2 สีครับ สีขาวสีดำ ถ้าเลือกเคสสีดำก็ใส่สีดำ ถ้าเลือกเคสสีขาวก็ใส่สีขาวนะครับ เคสเป็น GZS จากแบรนด์ SAMA นะครับ เป็นเคส ARGB พัดลม 4 ตัว 1 2 3 หลัง 1 ตัวกดเปลี่ยนไฟได้ สวยมากนะครับ ก็สำหรับไฟตรงนี้ก็จะลิงก์กันกับของทางเคสด้วย ฝาข้างเป็นกระจก tempered glass ด้านหน้าก็เป็นกระจก tempered glass นะครับ ของใหม่มือหนึ่งทั้งเครื่องรวมจะส่งเชียงใหม่เรียบร้อย 43,000 เครื่องนี้BONMECOM2 จัดให้ผม